สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะวันนี้พบกับดิฉันสุชาดาดอเลาะค่ะเปิดมาเจอเจอกับเรานะคะร่วมกดไลค์กดแชร์ค่ะผ่านเพจสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาหรือทางเพจ NBT South ค่ะพูดคุยร่วมกันนะคะว่าปัจจุบันนี้สถานการณ์แต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้างทั้งเรื่องของฝนฟ้าสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าบรรยากาศในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนแต่ละท่านเป็นอย่างไรค่ะและวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะประเด็นที่เราจะพูดคุยนะคะสำหรับพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะห่วงนี้นะคะก็มีญาติพี่น้องของใครๆอีกหลายคนนะคะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ค่ะก็เลยวันนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุยหลักๆก็คือเรื่องของการแสวงบุญฮัจญ์อย่างอุ่นใจปลอดภัยห่างไกลโรคนั่นเองค่ะและอีกสักครู่เรามีนักวิชาการชำนาญการพิเศษมาพูดคุยกับเราค่ะแต่ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราไปดูในส่วนของสถิติของสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ละสัปดาห์กันบ้างค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ภาพรวมประเทศไทยของเราเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเพื่อสร้างความตระหนักค่ะในการที่จะดูแลตนเองให้ห่างไกลโควิด สิบเก้า ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภาพอินโฟกันนะคะจากการดูในส่วนของข้อมูลนะคะศูนย์โควิด สิบเก้า ค่ะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะรายสัปดาห์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะดูในส่วนของสถิติของผู้ที่ ป่วยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลรายสัปดาห์นะคะจำนวนทั้งสิ้น สองพันหกร้อยสามสิบสอง รายค่ะถ้าเฉลี่ยเป็นรายวันนะคะอยู่ที่จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบหก รายต่อวันนั่นเองค่ะสำหรับสถิติของผู้ที่เสียชีวิตรายสัปดาห์นะคะจำนวนสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ รายถ้าเฉลี่ยเป็นรายวันก็อยู่ที่ เจ็ด รายต่อวันค่ะขณะเดียวกันค่ะภาพรวมทั้งหมดนะคะข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก จนถึงในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ ขณะนี้มีผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสะสมแล้วนะคะ ทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันหกสิบเก้า รายด้วยกันค่ะ ขณะเดียวกันถ้าเรามองไปดูในส่วนของสถิติข้อมูลนะคะของผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเสียชีวิตนะคะ ข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ปัจจุบันนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ก็มีผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมด สามร้อยแปดสิบสี่ รายด้วยกันค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลสถิตินะคะ ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ประเทศไทยรายสัปดาห์ ซึ่งแต่ละสัปดาห์เราก็จะรายงานสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าสัปดาห์นี้ก็จะไปรายงานอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าค่ะ และขณะเดียวกันเราก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนยังคงดูแลตนเองนะคะ ในการที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ฉีดมือจากเจลแอลกอฮอล์หรือว่าฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์สิ่งสำคัญคือล้างมือบ่อยๆ และสำคัญที่สุดค่ะ ไม่ควรไปในที่แออัดนั่นเองค่ะ ในอีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับน้องๆค่ะที่เปิดเทอมกันแล้วนะคะ สิ่งห่วงใยของผู้ปกครองเอง หรือคุณครูเอง หรือพ่อแม่ผู้ปกครองก็คือโรคที่มากับหน้าฝนค่ะ เพราะว่าในสัปดาห์นี้จริงๆแล้วประเทศไทยเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการ แต่ละพื้นที่ค่ะก็มีฝนตกลงมาแล้วสำหรับพื้นที่คุณผู้ชมนะคะ ที่ชมอยู่เนี่ยณตอนนี้เป็นยังไงบ้างพูดคุยกันได้ค่ะ มาดูในส่วนของเปิดเทอมใหม่เฝ้าระวังสามโรคร้ายนะคะ ช่วงหน้าฝนนี้มีโรคอะไรบ้างค่ะ หลักๆที่คุณผู้ชมจะได้ยินนั่นก็คือโรคของไข้หวัดใหญ่นั่นเอง เพราะว่าเรามีการประชาสัมพันธ์สำหรับรอบปีนะคะ หรือว่ารอบฤดูกาลคุณผู้ชมค่ะ สามารถพาน้องๆหรือว่าตนเองนะคะ พาไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ร่วมกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้เลยนะคะ จะได้เป็นการป้องกันดูแลตนเองด้วยค่ะ และอีกหนึ่งโรคนะคะที่เฝ้าระวังในช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะคะสำหรับน้องๆหนูๆตัวเล็กๆค่ะ นักเรียนชั้นบริบาลอนุบาลนะคะ หรือว่าน้องๆชั้นประถมค่ะ กับอีกหนึ่งโรคภัยโรคร้ายนะคะ นั่นก็คือโรคมือเท้าปากนั่นเองค่ะ ถ้าดูแลสุขภาพอย่างดีนะคะ โดยการดูแลเบื้องต้นอย่างดีแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นการป้องกันจากโรคภัยได้ค่ะ อีกส่วนหนึ่งค่ะ โรคที่มากับหน้าฝนค่ะ นั่นก็คือโรคไข้เลือดออกค่ะ สามโรคที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่ควรที่จะมองข้ามค่ะ เพราะว่าเมื่อเกิดแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรับมือไม่ได้ เพราะฉะนั้นพยายามดูแลเฝ้าระวังแต่ละโรคสำหรับน้องๆที่ไปโรงเรียนแล้ว และสิ่งสำคัญย้ำเตือนน้องๆนะคะว่าใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ หรือว่าจะฉีดสเปรย์แต่ว่าถ้ากลับบ้านแล้วอย่าลืมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าโดยเร็วทีเดียวค่ะ และประเด็นที่เราพูดคุยเบื้องต้นว่าวันนี้นะคะจะมาพูดคุยกับท่านนักวิชาการชำนาญการพิเศษของโรงพยาบาลศูนย์ยะลาของเราค่ะ คุณอวทิพย์แวร์อยู่กับเราแล้วค่ะ มาพูดประเด็นเรื่องของผู้แสวงบุญและการดูแลสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ติค่ะถ้าพูดถึงช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมเองหรือว่าใครๆอีกหลายคนที่มีญาติพี่น้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ก็จะมีการไปส่งฮุจญาตเพื่อเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์แต่ก่อนที่ฮุจญาตจะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์สิ่งสำคัญที่สุดค่ะพี่ติ๊คะจะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพอยากจะให้พี่ติ๊พูดถึงค่ะว่าการดูแลสุขภาพของฮุจญาตจะต้องดูแลเบื้องต้นยังไงบ้างคะ
ค่ะ แน่นอนนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องคุณญาติทุกท่านเลยนะคะ ทั้งประเทศไทยเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเดินทาง
ค่ะ
เพื่อไปประกอบพิธีแสวงบุญนะคะ ซึ่งสิ่งที่น่ายินดีแล้วก็ปลื้มปิติเลยล่ะ ที่เราได้รับการคัดเลือกเป็นแขกของพระผู้เป็นเจ้า
ค่ะ
เนาะ ถือว่าได้เดินทางไปยังดินแดนอัน อันศักดิ์สิทธิ์แน่นอนค่ะ ว่าในการเดินทางครั้งนี้อาจจะต้องเจออะไรที่แตกต่างจากการที่เราอยู่บ้าน
ค่ะ
มากมายเลยนะคะ ก็เป็นที่ทราบกันแล้วค่ะว่ากระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยเขาก็มีทีมแพทย์นะคะที่ประกอบไปด้วยแพทย์เภสัชกรแล้วก็พยาบาลนะคะ แล้วก็ทีมสหวิชาชีพที่เตรียมพร้อมสำหรับไปดูแลทุกๆท่านณที่แห่งนั้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ซึ่งปีนี้ค่ะเราทราบมาแล้วว่าพี่น้องชาวไทยของเราก็ได้โควต้าในการเดินทางไปถึงมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันท่านเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เริ่มออกเดินทางกันไปบ้างแล้ว
ค่ะ
บางส่วนนะคะ แล้วก็กำลังรอที่จะไป
ค่ะ
ติดๆกันไปเลยค่ะช่วงนี้นะคะ ซึ่งการประกอบพิธีฮัจญ์ก็ถือว่าเป็นหลักเป็นหน้าที่สำคัญของพี่น้องมุสลิมทั่วโลกเลย
ค่ะ
นะคะ ที่ถือเป็นหลักปฏิบัติทั้งชายและหญิงนะคะ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องปฏิบัติหน้าที่นี้
ค่ะ
สำคัญมากๆนะคะ ดังนั้นค่ะ ในช่วงเวลาของการเดินทาง ระหว่างเดินทาง และหลังเดินทาง
ค่ะ
มีข้อมูลและข้อแนะนำที่น่าสนใจเลยค่ะ คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ ว่าถ้าหากวันนี้นะคะเดินทางไปละนะคะ ระหว่างเดินทางต้องอย่างไร เทปนี้ส่งไปให้ดูได้นะคะและหลังเดินทางจะทำอย่างไรต่อ
ค่ะ
แล้วก็เป็นโอกาสเหมือนกันค่ะ สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้ไปเนาะอยู่ในช่วงก่อนเดินทางเราจะมาเตรียมอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ
แน่นอนเลยว่าในช่วงก่อนเดินทาง เราอยากจะแบ่งหลักการอยู่สองอย่างค่ะว่าพี่น้องที่กำลังจะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในครั้งนี้ค่ะก็จะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนหนึ่งที่อาจจะมีโรคประจำตัวเดิมอยู่แล้วล่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็อาจจะเกิดโรคใหม่ได้
อือฮึ
ระหว่างที่อยู่ที่นู่น
ค่ะ
ทำอย่างไรนะคะ เป้าหมายหลักเลยที่เราอยากได้คือทำอย่างไรโรคเดิมก็ควบคุมได้ และมีสุขภาพดีณขณะที่อยู่ที่นู่นต่อไป ส่วนโรคใหม่ก็จะต้องไม่เกิดขึ้นกับเราณขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น
ค่ะ
นะคะ ก็อยากจะขอแนะนำในช่วงเวลาสั้นๆตรงนี้เลยค่ะว่า ระยะก่อนเดินทางค่ะ ถ้าพี่น้องยังยังอยู่ที่บ้านยังอยู่ที่นี่นะคะ อยากจะแนะนำข้อแรกเลย เรื่องของการออกกำลังกายนะคะฝึกเขาเรียกว่าปรับสภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ
อืมค่ะ
ก็ต้องบอกก่อนค่ะว่าการไปประกอบพิธีฮัจญ์คงแตกต่างจากการท่องเที่ยว
ค่ะ
ที่เราเราเคยไปเป็นประจำเนาะ เพราะว่าการไปในครั้งนี้คือการไปเพื่อประกอบศาสนกิจนะคะ การละหมาดห้าเวลานะคะ การตอวาฟ การสะแอ รวมถึงการเดินทางเพื่อไปมีนาเพื่อไปขว้างก้อนหิน
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมคะ ใช้แรงใช้การเดินเป็นหลักเลยค่ะ
อือฮึ
แล้วเป็นการเดินที่คิดว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเรียกว่า สิบ กิโลได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าร่างกายเราไม่พร้อมไม่ซ้อมมาก่อนนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาได้
ค่ะ
นะ อย่างที่สองเลยค่ะที่อยากให้คุณผู้ชมที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ถ้าตอนนี้ยังอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ ก็อยากให้ไปพบแพทย์ประจำตัวค่ะ เพื่อเตรียมยาประจำตัวนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะท่านที่เป็นโรคเรื้อรัง ความดันเบาหวาน หัวใจ โรคไต โรคหอบหืด
ค่ะ
ทั้งหลายเหล่านี้ค่ะ ล้วนเป็นโรคที่จะต้องมียารับประทานทุกวัน
อือฮึ
และที่สำคัญค่ะ บอกคุณหมอนิดนึง ขอยาให้เท่ากับจำนวนวัน
ค่ะ
พอดีนะคะ เราเคยเจอปัญหาบางอย่างค่ะว่า ยังไม่หมดเวลา ยังไม่ถึงเวลากลับแต่ยาหมดก่อน
อา ค่ะ
อ่าอันนี้ต้องระวังนิดนึง ถ้ายังอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ลองติดต่อหาคุณหมอนิดนึงนะคะ ว่ายาเราพอไหม ลองนับให้ตรงกับจำนวนวัน อันนี้สำคัญจริงๆค่ะ
อือฮึ ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโรคเรื้อรังที่ติดตัวเรามานะคะ
ค่ะ
เพื่อให้มันสามารถควบคุมได้
ค่ะ
และที่สำคัญค่ะ เรื่องของยาอาจจะต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เขียนไว้ในตัวฉลากยาอาจจะถูกตรวจสอบระหว่างการเดินทางได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือการเตรียมตัวเบื้องต้น
เบื้องต้นค่ะนะคะก่อนที่จะไปและที่สำคัญ
ก่อนที่จะไป แล้วทีนี้พอถึงค่ะ สำคัญที่สุดคือ
ค่ะ การปฏิบัติตัวตามข้อ ข้อแนะนำของแพทย์นะคะ ว่าโรคใดต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
ค่ะ
เรื่องของอาหารการกิน เรื่องของการออกกำลังกายนะคะ เรื่องของการงดสูบบุหรี่
อะฮะ
เรียกว่า สามอ สอง สส สนี้สบุหรี่น่าจะสำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราอาจจะยังพบเจอได้
ค่ะ
และที่สำคัญค่ะ ในช่วงที่เราไปถึงที่นั่นนะคะ โรคภัยไข้เจ็บที่เราเจอกันบ่อยมากๆเลยนะคะซึ่งท่านฮุญญัตหลายๆท่านก็อาจจะมีโอกาสประสบพบเจอนะคะ
อือฮึ
โรคอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยโรคระบบทางเดินหายใจนะคะ
อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคไอไข้หวัดปอดบวมหอบหืดทั้งหลายนะคะ
ค่ะ
โรคระบบทางเดินอาหารนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของท้องเสียท้องผูกได้นะคะ
ค่ะ
เรื่องของโรคกล้ามเนื้อและกระดูกจากการเดินทางบ่อยๆนะคะ การใช้การเดินเยอะอาจจะปวดหลังปวดข้อปวดเมื่อย
ค่ะ
โรคผิวหนังก็อาจจะเจอได้จากอากาศที่แห้ง
อือฮึ
นะคะ
ค่ะ
ปัญหาสุขภาพจิตคิดถึงบ้านก็เป็นไปได้
อืม
อาจจะเกิดความเครียดได้ระหว่างนี้นะคะ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงอาการอื่นๆ เช่น เราไปในประเทศที่สภาพภูมิอากาศนะต่างจากประเทศเรามากร้อนแห้งแล้งนะคะ เราก็อาจจะเจอภาวะโรคเพลียจากอาการแล้วกันนะคะ อาการเพลียจากความร้อนได้
ค่ะ อือฮึ
เนาะซึ่งอาการนี้ค่ะก็จะรุนแรงน้อยกว่า heat stroke
ค่ะ
นะคะก็พยายามที่จะไม่ให้ถึงขั้น heat stroke นะคะถึงขั้นขาดน้ำนะคะอุณหภูมิก็จะต้องน้อยกว่า สี่สิบ องศา
ค่ะ
นะคะมิฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ควบคุมเรื่องของอ่าความร้อนไม่ได้นะคะก็อาจจะเกิดภาวะที่เลือดกำเดาไหลได้เลยอันนี้ก็ค่อนข้างอันตราย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นนะคะข้อแนะนำค่ะเมื่อเราไปถึงที่นั่นแล้วนะคะ
ค่ะ
ในระหว่างการเดินทางเนี่ยค่ะอยู่ในมักกะหรืออยู่ในมะดีนะห์
ค่ะ
ก็ดีนะคะภูมิอากาศน่าจะไม่ได้แตกต่างกันมากในสองที่นี้นะคะ
อือฮึ ค่ะ
สิ่งแรกเลยที่อยากจะแนะนำหรือเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญมากๆเลย เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นี้ตอนต้นรายการคุณสุชาดาก็พูดถึงเรื่องโควิด สิบเก้า ด้วย
ค่ะ
นะคะ ก็ต้องบอกค่ะว่าตอนนี้โควิด สิบเก้า ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะก็ยังคงอยู่ค่ะ
อือฮึ
ยังไม่ได้หายไปเลย
ค่ะ
และและยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นณปัจจุบันนี้อีกต่างหาก
อือฮึ ค่ะ
นะคะ ตรงนั้นหลักหลักการที่เราคุยกันมาตลอดค่ะ เรื่องของหลัก universal prevention หรือว่าการป้องกันตัวเองแบบครอบจักรวาล
อือฮึ
พอใช้คำว่าครอบจักรวาลค่ะ คุณผู้ชมคะ จะเห็นว่าคำนี้วิธีการปฏิบัติแบบนี้ค่ะ มันไม่ได้แค่ป้องกันเรื่องโควิด มันยังป้องกันไปถึงโรคระบบทางเดินหายใจ
ค่ะ
โรคระบบทางเดินอาหารนะคะ และโรคอื่นๆอีกเยอะมากๆเลยนะคะ อาจจะต้องทบทวนดูอีกสักนิดนึงว่าเราเน้นย้ำค่ะเรื่องของการสวมแมสอยู่ห่างล้างมือบ่อยๆ
ค่ะ
ยังยังต้องปฏิบัติค่ะนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ค่ะ การปฏิบัติเรื่องราวของ ดี เอ็ม เอช ที หรือว่าสวมแมสอยู่ห่างล้างมือยังเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์และยิ่งจำเป็นมากเลยสำหรับในสภาวะที่คนทั้งโลกมารวมกันอยู่ในที่เดียวกันเป็นหลักล้านค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะการป้องกันตัวเองอยากเน้นย้ำค่ะ พาแมสไปเลย
อือฮึ
นะคะ นอกจากการพกพาเรื่องยาสามัญติดตัวไว้นะคะไว้ใช้สำหรับอาการเล็กๆน้อยๆนะคะ ใช้ได้เลย
ค่ะ
นะคะ สิ่งที่เราจะต้องพกติดตัวไปด้วยคือเรื่องของแมสแล้วก็แอลกอฮอล์เจลเพราะเราคงจะหาสบู่ล้างมือได้ค่อนข้างลำบากในในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ
อะฮะ ค่ะ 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 อย่างที่พี่ติ๊พูดถึงเนี่ย ตอนที่เราไปถึงที่นู่น ที่พี่ติ๊เน้นย้ำว่าคุณผู้ชมขาจะต้องจัดยาให้เพียงพอกับวันที่คุณผู้ชมอยู่
ค่ะ
และในเรื่องของอุปกรณ์เวชภัณฑ์ที่จะช่วยป้องกันเราอย่างแมสนะคะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมพกติดตัว และนับจำนวนว่า หนึ่งวันเราจะใช้กี่ชิ้น นับให้ตรงให้ มากกว่าที่เราเอาไปใช้จริงก็ได้ค่ะ เพราะว่าที่นู่นถ้าไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างราคาแพงกว่าประเทศไทยมากๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้ว่าสะดวกที่จะซื้อยาเข้าไปในร้านสะดวกซื้อซื้อยาได้เลย ไม่เหมือนที่ประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่ติแนะนำไปก็อยากจะให้คุณผู้ชมพึงระวังแล้วก็พึงป้องกันดูแลตนเองแต่เบื้องต้นแล้วก็พกพาสิ่งที่เป็นเวชภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเราไปให้ครบถ้วนแล้วก็ถือว่าจะได้เป็นการลดประหยัดค่าเวลาตัวเองด้วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย
ด้วย
และทีนี้ขณะเดียวกันเมื่อสักครู่พี่ติได้พูดถึงว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเราก็เดินทางไปเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะไปดูแลพี่น้องประชาชนชาวไทยที่ประกอบพิธีฮัจญ์ทั้งที่มาดีนาด้วย
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทีมแรกนะคะ
แล้วก็ที่มักกะด้วยที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ทีนี้ในส่วนของสำหรับพี่น้องประชาชนบางทีที่พี่ติพูดถึงว่าบางคนเนี่ยไม่อาจที่จะคาดการณ์ได้ว่าตัวเองจะมีโรคภัยไหนเข้ามาต่อให้ร่างกายแข็งแรงไปเจออุณหภูมิ สามสิบห้า องศา สี่สิบห้า องศาอย่างนี้ คุณจ๊าจะต้องแจ้งจากใครไปยังไงบ้างคะ
ต้อง ระวัง ค่ะ ก่อน ก่อนที่จะบอกว่าต้องไปถึงตรงนั้นอย่างไรนะคะจริงๆใจอะอยากให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไม่ต้องไปถึงขั้นที่จะต้องส่งต่อหน่วยแพทย์
ค่ะ อาค่ะ อือฮึ
นะ แต่ถ้า
ค่ะ
แต่เพื่อความอุ่นใจค่ะ หน่วยแพทย์เรามีแน่นอนค่ะ แต่วันนี้ค่ะ ทำอย่างไรเราจะปฏิบัติศาสนกิจโดยที่สุขภาพเราแข็งแรง
อือฮึค่ะ
ที่สุด
ค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าเป็นความหวังของผู้จัดทุกท่านแน่นอนค่ะ ไม่อยากเจ็บไข้ได้ป่วยแน่นอนนะคะ ก็ขอเพิ่มเติมจากสิ่งที่น้องสุชาดาได้พูดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เรื่องของการสวมแมส แนะนำอย่างหนึ่งค่ะ เปลี่ยนบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
บางทีอาจจะต้องเตรียมมากกว่าหนึ่งต่อวันนะคะเนื่องจากเราอยู่ในพื้นที่ที่คนเยอะ
อือฮึ
เราก็ไม่รู้ว่าด้านหน้าของแมสเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันจะไปปนเปื้อนอะไร เปลี่ยนยิ่งบ่อยยิ่งดีค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเอามือที่ยังไม่ได้ทำความสะอาด ไปสัมผัสกับจมูกปากนะคะ หรือขยี้ตา เพราะมันเป็นช่องทางของการรับเชื้อโรคด้วยอีกช่องทางหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ล้างมือบ่อยๆก็สำคัญ แล้วก็เรื่องของการเลี่ยงเนี่ยอาจจะเลี่ยงได้ยากลำบาก เราถึงได้ค่อนข้างเน้นว่าถ้าเราเลี่ยงในการที่จะอยู่ห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรไม่ได้นะคะ สิ่งที่เราต้องทำกับตัวเราเองอะค่ะ ก็คือสวมแมสตลอดเวลาเลย แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการใช้ของร่วมกัน อะไรก็ตามที่เป็นพื้นผิวที่เราต้องไปสัมผัส ก็พยายามทำความสะอาดด้วย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ของใช้ต้องของใครของของมันแล้วล่ะค่ะ ของตัวเองเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อย่าใช้ร่วมกัน เพราะโควิดหรือโรคใดก็ตามค่ะ มันเป็นเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนาะ แต่มันมีอยู่จริงแต่มันก็ป้องกันได้อีกนั่นแหละค่ะ
ค่ะ อือฮึ
คุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ถ้าหากเรารู้หลักการในการป้องกัน
ค่ะ
ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ
ค่ะ อีกเรื่องค่ะพี่ตี้ขาพอเวลาเราจะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ค่ะเราก็จะได้ยินว่าทางสาธารณสุขเองเจ้าหน้าที่อนามัยเองอสมเองหรือว่าคนรอบข้างบอกว่านี่อย่าลืมนะต้องดื่มน้ำบ่อยๆนะจิบน้ำอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องรอให้หิวแล้วค่อยดื่มอันนี้ค่ะอยากจะให้พี่ติพูดหน่อยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งสำคัญนะคะ สำหรับภูมิอากาศแบบแห้งและร้อนแล้งนะคะ แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการขาด การ เอ่อ เสียเหงื่อแล้วก็ขาดน้ำจะเกิดขึ้นได้ง่ายมากเลย
ค่ะ
ดังนั้นนะคะจะออกไปข้างนอกนะคะ เมื่อไหร่เราอยู่ในที่พักอาจจะเป็นห้องแอร์ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนัก
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ต้องออกไปปฏิบัติศาสนกิจนะคะ ที่มัสยิดเนี่ยเราจะเจอกับอุณหภูมิแบบนี้ค่ะ เตรียมเลยค่ะ เรื่องร่ม แว่นกันแดดหรือใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำเนี่ยนะคะ
ค่ะ
วางบนศีรษะนะก่อนออกไปข้างนอกนะ
อืมค่ะ
และที่สำคัญค่ะ ในเรื่องของอ่าการดื่มน้ำสม่ำเสมอต้องพกเป็นขวดไปเลยค่ะ
ค่ะ
เรียกว่า
ค่ะ
พกไปเลยแล้วจิบนะคะ อย่าใช้วิธีซด การซดเนี่ยมันมันไม่ได้ซึมเข้าสู่เนื้อเยื่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้วิธีจิบบ่อยๆ
อาค่ะ
จิบบ่อยๆ เหมือนเราท้องเสียนะคะ
ค่ะ
เราดื่มสารละลายเกลือแร่เราใช้เกลือแร่ก็ได้นะคะ ผง โอ อาร์ เอส ก็ได้ค่ะ สักซองนึงนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในกระบอกน้ำของเราอะนะเขย่าแล้วก็พกติดตัวไป
ค่ะ
แล้วจิบระหว่างการปฏิบัติศาสนกิจ
อือฮึ
ก็จะช่วยลดหรือบรรเทานะคะ เรื่องของภาวะ heat stroke ได้หรือว่าภาวะอ่อนเพลียจากความร้อนได้อย่างดีเลยนะคะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อีกอันนึงที่เราประสบพบเจอบ่อยๆในเรื่องของผิวหนังอะนะคะ เราก็พบว่าจะประสบปัญหาเรื่องของผิวหนังแตกหรือว่าเป็นน้ำจากการเดินบ่อยๆ
อา
แล้วจะเจ็บมากเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ฝากเลยค่ะว่านี่คือโดยประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะคะว่าพอมันแตกเป็นตุ่มน้ำเนี่ยใช้วัสลีนเตรียมไว้เลยค่ะแพ็คเลยค่ะนะคะ
ค่ะ อือฮึ
แพ็คแล้วก็พยายามหาวันนี้ถ้ายังไม่ออกจากประเทศไทยเนี่ยหารองเท้าคู่ที่สบายที่สุด
ค่ะ
นะคะ ใส่เลยค่ะเพราะว่ามันสำคัญจริงๆ
อือฮึ
เราเตรียมอย่างอื่นเราลืมนึกถึงรองเท้า
ค่ะ
แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่าสุดท้ายแล้วเราใช้เท้าเดินไปปฏิบัติศาสนกิจเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำให้เท้าสบาย
ค่ะ
อันนั้นต้องลงทุนหน่อยหนึ่งนะคะอ่านะคะลดลดการเสียดสีได้จะดีมาก
อือฮึค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดปัญหาก็แค่ใช้วัสลีนแพ็คไว้เลย
อือฮึค่ะ
นะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นการเตรียมตัวสุขภาพของตนเองระหว่างอยู่ที่นั่น
ค่ะ อ่า
และถ้าหลังจากที่คุณผู้ชมเสร็จภารกิจในการประกอบพิธีฮัจญ์แล้ว
ค่ะ
หลังกลับมาเราก็ยังคงต้องดูแลเรื่องสุขภาพเช่นเดียวกัน หลักๆเลยหลังกลับมาจะต้องดูแลสุขภาพเรื่องอะไรยังไงเป็นพิเศษก่อนคะ
ค่ะ ก่อนที่จะพูดถึงหลังกลับมาขอนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามในช่วงที่ระหว่างที่เราอยู่ที่นั่น เรามีอาการที่สัมพันธ์กับไข้หวัด
อา ค่ะ
ไอจามมีน้ำมูกนะคะ แนะนำเลยก็แยกตัวก่อนเลยค่ะ แยกตัวจากทีม
อืม ค่ะ
นะคะ ใส่แมสตลอดเวลา และที่สำคัญ เอ ที เค ก่อน
อาค่ะ
นะคะ เมื่อไหร่เจอปัญหาหรือว่ามีอาการมากขึ้นนะคะ เช่นหายใจติดขัดเหนื่อยหอบมากขึ้น ให้แจ้งกับแซะ
ค่ะ
ผู้นำทีมไปเลยค่ะ เดี๋ยวแซะจะพาท่านไปยังหน่วยแพทย์ที่อยู่ที่นั่นนะคะ จะอยู่จนกระทั่งท่านกลับเลยนะคะ คอยดูแลท่าน แต่เราก็หวังว่าท่านจะไม่ต้องไปใช้บริการ เพราะท่านสุขภาพแข็งแรงดี
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นที่คาดหวังนะคะ
ค่ะ
และถ้าปลอดภัยจนถึงกลับแล้วนะคะ สิบสี่ วันหลังจากที่ท่านสู่ประเทศไทย
ค่ะ
ขอให้ท่านนะคะ แยกตัวก่อนเลยนะคะ แล้วก็สังเกตอาการตัวเองค่ะ
ค่ะ
ว่ามีอาการสัมพันธ์กับไข้หวัดไหมนะคะ เช่นมีไข้ไอหายใจหอบเหนื่อยอย่างนี้นะคะ ก็ยิ่งจะต้องติดต่อ โรงพยาบาลใกล้บ้านเลยนะคะหรือต้อง เอ ที เค ดูเลยค่ะแล้วถ้าเมื่อไหร่มีอาการที่สัมพันธ์แต่ไม่รุนแรงก็แยกตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าอาการหนักขึ้นหายใจเหนื่อยมากขึ้นนะคะหรือไข้มากขึ้นนะคะก็ไปโรงพยาบาลพร้อมกับแจ้งประวัติการเดินทางของท่านให้กับแพทย์ที่ดูแลท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้สำคัญมากสำหรับ สิบสี่ วันหลังจากที่ที่กลับมาจากประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เรื่องของการสังเกตอาการสำคัญที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของถ้าเราถามถึงข้อมูลของผู้ป่วย อ่า ในห้วงที่ยังปฏิบัติศาสนกิจอยู่ล่ะคะ ของประเทศไทยแต่ละปีแต่ละปีนี้มีผู้ป่วยแบบมีอาการหนักมีเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหน่วยแพทย์รับมือได้
ค่ะ อา ค่ะ
นะคะเว้นแต่เว้นแต่บางกรณีที่เขามีโรคเรื้อรังเดิมอยู่แล้วอาจจะมารุนแรงในช่วงที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นโดยเฉพาะกลุ่ม
ค่ะ
หกศูนย์แปด
อ๋อ ค่ะ
กลุ่มอายุ หกสิบ ปีกลุ่มผู้สูงวัยอะค่ะพูดง่ายๆเลยนะคะอาจจะทนต่อความร้อนหรือว่าทนต่อการใช้แรงในการปฏิบัติศาสนกิจในแต่ละวันได้น้อยก็อาจจะอาการอาจจะกำเริบได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีโรงพยาบาลที่ทางหน่วยแพทย์สามารถส่งต่อท่านไปรับการดูแล
อือฮึ
นะคะแล้วก็จะมีข้อมูลส่งมายังประเทศไทยแบบเรียลไทม์เลยว่า
ค่ะ
ในแต่ละวันมีท่านใดที่มารับการรักษาหรือท่านใดที่จะต้องไปส่งต่อยังโรงพยาบาลในประเทศนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ท่านก็จะสามารถทราบข้อมูลของพี่น้องของเรานะเราอยู่ประเทศไทยพี่น้องไปไกลมากเลยเราจะรู้ข้อมูลได้อย่างไรรู้ค่ะเราจะมีข้อมูลที่ที่เป็นเรียลไทม์ผ่านผ่านมายังประเทศไทยให้ตรวจสอบได้ทุกทุกท่านที่ไปเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้ก็สบายใจได้นะคะสำหรับพี่น้องที่อยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ แล้วมีช่องทางสำหรับฮุจญาจที่เขาแบบว่า อ่า อายุเยอะแล้วเหงาแบบอยากจะพูดคุยกับลูกหลาน สามารถใช้เพจของทางกระทรวงสาธารณสุขเพจไหนได้บ้างคะ เพื่อแบบอาจจะคุยกับลูกหลาน หรือว่าจะคุยเรื่องของดูแลสุขภาพ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอันนี้ที่จริงอะค่ะเราก็อยากจะแนะนำว่าตอนนี้เนี่ยการใช้โทรศัพท์นะคะการใช้ ไลน์ การใช้เฟซของส่วนตัวเนี่ย
อาค่ะ
น่าจะดีที่สุดนะคะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวแล้วก็เข้าถึงได้ง่าย
ค่ะ
ก็อยากจะแนะนำให้ใช้เป็นช่องทางนี้สำหรับพี่น้องคุณชาทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็คิดว่าในครั้งนี้ค่ะระหว่างที่ก่อนมาจัดรายการเนาะเราก็ได้ศึกษาข้อมูลในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วมีความรู้สึกแทนทุกท่านเลยค่ะว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องคุณยาทุกท่านมากเลยนะคะที่ครั้งนี้เนี่ยได้ได้ไปปฏิบัติศาสนกิจที่ที่สำคัญมากๆแล้วดูแล้วว่าทุกคนจะมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
กับการปฏิบัติศาสนกิจในครั้งนี้นะคะโดยส่วนตัวแล้วค่ะก็อยากจะขอดุอาให้คุณยาทุกคนนะคะประสบความราบรื่นง่ายดายนะคะในการปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะคะแล้วก็ได้ฮัจญ์มับรุกนะคะ หรือฮัจญ์ที่อัลเลาะห์ทรงตอบรับด้วยค่ะ อามีนค่ะ
ค่ะ และคุณผู้ชมค่ะท้ายนี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของกิจกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ หนึ่งกิจกรรมนั้นนั่นก็คือกิจกรรมกาชาดจังหวัดยะลาประจำปีนะคะ ซึ่งปีนี้ค่ะจัดเป็นครั้งที่ หกสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันนี้ค่ะเรามีบรรยากาศของการถ่ายทอดสดนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้คุณผู้ชมสามารถไปติดตามทางเพจสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือว่า NBT YALA นะคะ เวลาโดยประมาณเนี่ย สิบห้านาฬิกาขออภัยค่ะ ในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ เราจะมีการถ่ายทอดสดเรื่องของการเปิดนะคะ นาวากาชาดด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการเปิดงานกาชาดอย่างเป็นทางการค่ะ และจะจัดนะคะตั้งแต่วันนี้คือ ยี่สิบห้า ยาวไปจนถึงวันที่ สี่ มิถุนายนค่ะ สิบเอ็ดวันสิบเอ็ดคืนค่ะพี่ตี้ค่ะ
ค่ะสิบเอ็ดวัน
ทราบว่าทางสาธารณสุขเองเนี่ยสั้นๆของพี่ตี้ไปจัดกิจกรรมอะไรในงานคะ
ยาวเหมือนกันนะคะ ค่ะ ในส่วนของโรงพยาบาลยะลานะคะ ก็จะมารับผิดชอบในส่วนของวันที่ สามสิบ หนึ่งวันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะกระจายไปสู่ทุกโรงพยาบาล ก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายมากๆเลย
อือหือ ค่ะ
สำหรับในส่วนของโรงพยาบาลยะลาเองค่ะ เราก็มาจัดกิจกรรมในเรื่องของ สาม อ ค่ะ ในปีนี้นะคะ
ค่ะ
อาหารออกกำลังกาย แล้วก็การจัดการกับความเครียดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าในกิจกรรมในบูธของเราเนี่ยก็จะมีอย่างอื่นที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนวดแผนไทยด้วย
ค่ะ
นะคะ ท่านใดที่สนใจการตรวจสุขการตรวจคัดกรองสุขภาพนะคะ ให้กับ ผู้ที่มาเยี่ยมชมบูธของเรานะคะ
ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนค่ะนะคะ มาร่วมกิจกรรมกับเราเยอะๆค่ะ กับบูธของกระทรวงสาธารณสุขในปีนี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ติ๊ค่ะ มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ หมดเวลาสำหรับรายการข่าวในเรื่องของการพูดคุยนะคะ การดูแลตนเองนะคะ เรื่องของการไปแสวงบุญที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ วันนี้ดิฉันรวมไปถึงทีมงานค่ะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ